เป็นเพชรฆาตหน้าหยวก รับหน้าที่ประหารชีวิตของศกุนตลาครับ ชมการไล่ลำดาบเพชรฆาต จากดาวตลกผู้ที่มากล้นด้วยความสามารถครับ ป้อแป้สิเจ้าแม่ใช้ไหล ถ้าพี่น้องไม่มีเวรมีกรรมจริงๆครับคงไม่ได้ชมแน่นอนครับการไล่ลำแบบนี้ ชมแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมกลับไปตรวจน้ำด้วยนะฮะ เพชรฆาตลำไปก็หลั่งน้ำตาไปครับ ไม่ใช่เสียใจนะฮะแป้งมันเย็น เฮ้ยเฮ้ยลำดาบไม่ใช่ต่อยมวย ดาบนี้ได้มาจากเฮอร์คิวลิส โอ้โห ลำมันหนอนสะดุ้ง เสียงเพลงดาบเร่งเร้าขึ้น